คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอแนวทาง แนะนำให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ จากละออง channel ค่ะ
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็ตรงกับวันพระใหญ่นะคะ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสี่นะคะ วันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปดูลูกมะม่วงแปลกประหลาดนะคะ ท่านผู้ชม ก็เห็นว่ามันแปลกดีนะคะ ก็เลยอยากจะนำเสนอนะคะเผื่อว่าลูกมะม่วงจะหล่นมาให้โชคในวันพระใหญ่ก็เป็นได้นะคะ นี่นะคะมะม่วงต้นนี้นะคะ ท่านผู้ชมอยู่ที่หน้าบ้านของแอดเองนะคะ เป็นต้นมะม่วงเขียวเสวยนะคะ ก็ปลูกไว้หลายปีแล้วนะคะ ท่านผู้ชม ซึ่งแอดก็เห็นลูกมะม่วงหล่นนะคะ แล้วก็เห็นมีตัวเลขด้วยนะคะ ท่านผู้ชมแอดก็เลยอยากจะมานำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ เผื่อว่าลูกมะม่วงจะหล่นมาให้โชคในงวดนี้นะคะ ก่อนที่จะไปดูตัวเลขนะคะแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูลูกมะม่วงพร้อมกันเลยนะคะ ก็เมื่อเช้าแอดก็เดินผ่านอยู่นะคะ ท่านผู้ชมแต่ว่าไม่เห็นลูกมะม่วงนะคะ พอหลังจากกลับจากไปวัดนะคะทำบุญตักบาตรนะคะ ก็ มาเห็นลูกมะม่วงนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาส่องดูตัวเลขนะคะ เนี่ยนะคะก็เห็นว่าลูกมะม่วงแปลกดีนะคะ ลูกมะม่วงแฝดนะคะ ท่านผู้ชมนี่นะคะมะม่วงแฝดนะคะ เดี๋ยวแอดจะเก็บเดี๋ยวไปดูที่ร่มนะคะ ท่านผู้ชมจะได้มองเห็นตัวเลขนะคะ เพราะว่าตรงนี้แสงนะคะ นี่นะคะก็แปลกมากๆจริงๆนะคะ น่าจะเป็นมะม่วงแฝดนะคะ ท่านผู้ชม เนี่ยนะคะ มะม่วงแฝดโอ้แปลกจริงๆนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าสมัยก่อนก็เคยได้โชคกับมะม่วงเหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชมแต่ว่ามะม่วงอยู่ที่วัดเรือล่มนะคะ อันนี้จะเป็นมะม่วงที่บ้านของแอดเองนะคะ ก็ไม่แน่นะคะ ท่านผู้ชมถ้าเรามีบุญวาสนาก็จะ โชคดีไปกับลูกมะม่วงก็เป็นไปได้นะคะ ท่านผู้ชม เนี่ยนะคะกันนะคะ ท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ แปลกจริงๆนะคะมะม่วงลูกนี้ มะม่วงคู่แฝดนะคะ ท่านผู้ชมโอ้โห ตั้งแต่แอดปลูกมาเพิ่งเคยเห็นนะคะ เพิ่งเห็นในวันนี้เองนะคะ ท่านผู้ชม เป็นครั้งแรกนะคะ จากต้นนี้นะคะ แอดเห็นว่ามันแปลกดีนะคะ ท่านผู้ชมก็เลยพาท่านผู้ชมมาส่องดูตัวเลขนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้เป็นตัวไหนเนาะก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านส่องด้วยสายตาตัวเองนะคะ ก็บางคนอาจจะคิดว่าแอดบ้านะคะท่านผู้ชม แอดไม่ได้บ้านะคะเพราะว่าแอดเห็นว่ามันแปลกดีนะคะ ก็เลยอยากจะนำเสนอก็เท่านั้นนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะตรงนี้จะเป็น รอยไก่จิกนะคะ ใครเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ นี่นะคะแปลกมากๆค่ะท่านผู้ชม ตรงจุดนี้ก็เหมือนมีตัวเลขนะคะ ตรงนี้แอดว่าเป็นเลขเก้านะคะท่านผู้ชม ตรงนี้นะคะ นี่นะคะเก้าจริงๆด้วยค่ะ เก้าหรือไม่ก็หกนะคะเพราะว่าเก้ากับหกตัวเดียวกันนะคะ แล้วก็ตรงจุดนี้นะคะก็เห็นชัดมากนะคะเดี๋ยวแอดจะขอวางก่อนนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ จุดนี้เหมือนเลขหนึ่งนะคะตรงนี้เหมือนเลขเจ็ดนะคะ ก็ตรงนี้ก็จุดจุดดำๆก็น่าจะเป็นเลขศูนย์นะคะตรงนี้เจ็ดศูนย์นะคะ ตรงนี้ก็เก้าหนึ่งนะคะก็แล้วแต่เราจะจับคู่เอานะคะท่านผู้ชม ใครเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะนี่นะคะ ตัวเลขก็ขึ้นให้เห็นชัดจริงๆนะคะ ตรงนี้ก็เก้าก็ชัดนะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะเลขเก้านะคะ ถ้ากลับข้างนะคะ ถ้ากลับข้างแบบนี้ก็เป็นเลขหกนะคะ หกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ โอ้ ถ้ากลับข้างก็เหมือน เหมือนหกแปดนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวแอดจะขอวางก่อนนะคะ นี่นะคะตรงจุดนี้ถ้ามอง ทางนี้เหมือนเลขแปดนะคะตรงนี้เหมือนเลขหกนะคะ หกแปดนะคะท่านผู้ชมตรงจุดนี้นะคะ หรือไม่ก็เก้าแปดแปดเก้าหรือไม่ก็หกแปดแปดหกนะคะ ชัดจริงๆค่ะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ หก แปดหรือไม่ก็เก้าแปดนะคะ ถ้าทางนี้ก็จะเป็นหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะท่านผู้ชม ก็ไม่ต้องเอาหลายตัวนะคะก็เอา หกแปดแปดหกเก้าแปดแปดเก้าแล้วก็หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะ แอดก็มองเห็นเป็นสามชุดสามตัวนะคะใน งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะคะ ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ ถ้าชอบก็ตามได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชม แอดก็ ไม่รู้นะคะว่าตัวเลขจะออกอะไรนะคะ ท่านผู้ชมไม่มีใครรู้ได้นะคะ คนที่จะโชคดีได้นะคะ ก็อยู่ที่บุญและก็ดวงของแต่ละคนนะคะ ท่านผู้ชม ถ้าใครมีบุญวาสนาพอก็คงจะ โชคดีไปด้วยกันนะคะ โอ้ยชัดจริงๆค่ะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ หนึ่งเจ็ดศูนย์ก็ได้นะคะ ตรงนี้ถ้าเอาสามตัวก็เป็นหนึ่งเจ็ดศูนย์นะคะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นแปดเก้าเก้าแปดหกแปดแปดหกนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ เผื่อว่าท่านผู้ชมจะมองเห็นแตกต่างกันนะคะ เนี่ยนะคะ ลูกมะม่วงแปลกประหลาดจริงๆนะคะ โอ้ยลูกมะม่วงแฝดให้โชคแน่ๆค่ะท่านผู้ชม แอดก็เพิ่งได้เจอได้เห็นในวันนี้เองนะคะ เพราะว่าปลูกไว้ตั้งหลายปีนะคะ ไม่เคยพบไม่เคยเจอมาก่อนนะคะ ท่านผู้ชม เนี่ยนะคะ แอดเชื่อว่าสงสัยจะหล่นมาให้โชคแน่ๆนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันพระใหญ่นะคะ ท่านผู้ชมหล่นในวันพระใหญ่นะคะ ก็ไม่แน่นะคะ อาจจะมีลุ้นก็เป็นได้นะคะ ท่านผู้ชม นี่นะคะ โอ้ย เดี๋ยวแอดก็จะลองเสี่ยงดูนะคะ ตรงนี้เลขเก้า เก้าแปด หกแปดนะคะ เก้าแปดกับหกแปดนะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ดูชัดๆอีกรอบก่อนนะคะ นี่ตรงนี้ ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ตรงนี้เป็นเลขแปดนะคะ หกแปดชัดมากๆนะคะ ท่านผู้ชม หกแปดหรือไม่ก็เก้าแปดนะคะ ชัดจริงๆนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ หกแปดแปดหกเก้าแปดแปดเก้านะคะ และก็ทางนี้ก็จะเป็น อีกจุดหนึ่งนะคะ อีกจุดหนึ่งก็จะเป็น หนึ่งเจ็ดศูนย์นะคะ ตรงนี้จะเป็นสามตัวนะคะหนึ่งเจ็ดศูนย์นะคะ ถ้าตัดเล่นก็หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขจากลูกมะม่วงแปลกประหลาดนะคะเผื่อว่าเจ้าที่เจ้าทางจะ ประทานโชคลาภให้กับแอดและก็ เอฟ ซี ช่องละออง channel ได้โชคดีไปด้วยกันนะคะเพราะว่าวันนี้ก็ ตรงกับวันพระใหญ่นะคะท่านผู้ชมไม่แน่นะคะมีลุ้นแน่ๆนะคะ ถ้าชอบก็ตามได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชม ถ้าเรามีบุญวาสนาพอก็ขอให้โชคดีไปด้วยกันนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้ แอดก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ที่รับชมรับฟังตัวเลขลูกมะม่วงประหลาดนี้ให้โชคดีกันทุกท่านนะคะ ค่ะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีเฮงเฮงรวยรวยไปด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ